สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะครับ เรื่องของทอมแอนด์เจอรี่ใน generation ต่างๆ ว่ามีวิวัฒนาการยังไงบ้าง ผมต้องขอเล่าย่อๆในที่นี้นะครับทอมแอนด์เจอรี่เป็นผลงานสร้างสรรค์ของวิลเลียมฮันนากับโจเซฟบาเบราเป็นผู้ให้กำเนิดตัวจริงครับ สตูดิโอที่สร้างมีชื่อว่า Hanna Barbera Studio ในช่วงยุค 30 ทั้งฮันนากับบาเบราได้เข้าร่วมงานกับ MGM Cartoon Studio ตัวการ์ตูนทั้งสองที่เขาได้คิดค้นขึ้น เป็นการ์ตูนแมวกับหนูในหนังแอนิเมชันชื่อว่า Puss Gets Boots สร้างเสร็จในปี 1939 และออกฉายในโรงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 1940 ภาพยนตร์แอนิเมชันดังกล่าวจะเน้นเรื่องราวของแมวสีเทาที่มีชื่อว่าแจสเปอร์พยายามจะจับหนูตัวหนึ่งที่ยังไม่มีชื่อในตอนนั้น และข้าวของในบ้านก็เกิดพังขึ้นมา ในตอนสุดท้ายเจ้าแมวแจสเปอร์ก็ถูกคุณแม่สองขาจับโยนนอกบ้านไป แม้ว่าหนังแอนิเมชันเรื่องดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของทอมแอนด์เจอรี่ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันครับ ต่อจากนั้นผู้สร้างทั้งสองก็ได้ทำแอนิเมชันเรื่องสั้นเนื้อหาอื่น จนกระทั่งเฟรดควิมบี้ได้ขอร้องให้ทั้งคู่กลับมาทำแอนิเมชันเนื้อหาแมวไล่จับหนูอีกครั้ง และได้มีการส่งชื่อเข้าประกวด ผู้ชนะได้รางวัลถึง 50 ดอลลาร์เลยทีเดียว และชื่อที่ทั้งสองถูกใจก็คือทอมแอนด์เจอรี่ในเวลาต่อมานั่นเองครับทอมแอนด์เจอรี่ได้มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนสตูดิโอเปลี่ยนผู้กำกับ รวมถึงลายเส้นที่เปลี่ยนไปจนสังเกตได้ และยิ่งปัจจุบันเนี่ยภาพเวกเตอร์ก็ดูแล้วแปลกตาไป ไม่คลาสสิกแบบเดิมครับ บางคนก็บอกว่าเสน่ห์ลดลงไปแบบที่สังเกตได้ และทอมแอนด์เจอรี่แต่ละยุคนั้นมีดังนี้ครับ ยุคที่ 1 เป็นผลงานของ 2 ผู้ให้กำเนิดฮันนาบาเบราในช่วงปี 1940 ถึงปี 1958 ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในแบบแอนิเมชันตอนแรกที่มีชื่อว่า The Midnight Snack ในปี 1941 ครับ หน้าตาทอมเวอร์ชันแรกสุดเนี่ยก็จะดูกลมๆนะฮะ แล้วก็มีขนแบบชัดเจนมาก ทั้งใบหน้าและลำตัว ส่วนเจอรี่จะมีลักษณะหูใหญ่กว่าปกติ น่าสังเกตนะครับว่าทอมเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเดินสี่ขามากกว่า 2 ขา ก็จะเป็นลักษณะแมวจริงๆนะครับ ก่อนที่ตอนหลังเนี่ยมันจะยืน 2 ขาแบบคนมากขึ้น และทอมในยุคแรกๆเนี่ยตัวใหญ่มากๆด้วย และช่วงนี้มันก็จะเหมือนกับการ์ตูนใบ้ทั่วไป ที่จะไม่ได้ยินทั้งสองพูดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเมื่อตอนต่อๆมาเนี่ยทอมก็ได้พูดเป็นครั้งแรกในตอน Mouse Trouble ยุคนี้จะเรียกว่าเป็นยุคทองของทอมแอนด์เจอรี่ก็ได้ เพราะ episode พวกนี้ส่วนมากเราก็จะผ่านตากันมาหมดนะครับ ในเวอร์ชันคลาสสิกเวอร์ชันแรกก็จะมีทั้งหมด 114 ตอนสั้น และชนะ Academy Award ถึง 7 รางวัลเลยทีเดียว ตอนสุดท้ายก็มีชื่อว่า Todd Watcher ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายจริงๆนะครับ ไม่ใช่ตอน Blue Cat Blues แต่อย่างใด เป็นตอนสุดท้ายที่สตูดิโอนี้กำลังจะปิดไปครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ในตอนที่ 104 ก็มีวี่แววว่าสตูดิโอนี้กำลังจะเจ๊งมารอมารออยู่แล้วในตอน Blue Cat Blues ที่ทอมแอนด์เจอรี่ตัดสินใจฆ่าตัวตายให้รถไฟชนนั่นเองครับ และต่อมาเนี่ยทอมก็ค่อยๆตัวเพรียวขึ้นหูแหลมขึ้น และเริ่มสีออกไปทางน้ำเงินมากขึ้นครับ ยุคที่ 2 เป็นผลงานของจีนไดปี 1961 ถึงปี 1962 และเป็นการกลับมาอีกครั้งของ MGM Studio นะมีการสร้างแอนิเมชันขึ้นมาอีก 13 ตอน ด้วยฝีมือของลุงจีนไดเพิ่งมีข่าวเสียชีวิตของลุงจีนไดในเดือนที่แล้ว จากเดิมที่ฉบับ original มักจะมีเหตุการณ์ภายในและนอกบ้าน มาเวอร์ชันของลุงจีนไดจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกสถานที่นะเช่นบนเรือบ้างนะฮะในป่าบ้างกรีกโบราณบ้าง และรูปแบบของ character ก็เปลี่ยนไปอีกด้วยครับ 13 ตอนนี้ก็ได้ฉายในโรงภาพยนตร์ และสร้างรายได้ได้จำนวนมาก ชนะสถิติของลูนี่ตูนเลยทีเดียว สังเกตว่าทอมเวอร์ชันนี้จะหูแหลมมากขึ้น และตาก็จะเริ่มโตมากขึ้น และเจอรี่ก็มีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตามภาพนี้เลยนะครับผม เวอร์ชันที่ 3 คือเวอร์ชันของชัคโจนในปี 1963 ถึง 1967 โจนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของลูนี่ตูนอย่างโรดรันเนอร์เขาได้อำนวยการสร้างทอมแอนด์เจอรี่มาทั้งหมด 34 ตอนด้วยกัน character design ของโจนดูจะมีคิ้วที่หนาขึ้น ขนออกไปทางสีเทาและหูแหลมขึ้นครับ และทอมก็มีหางที่ยาวขึ้นด้วย ส่วนเจอรี่ก็จะมีหูใหญ่ขึ้น มีขนตาออกไปทางหน้าหวานมากขึ้น ซึ่งดีไซน์ของเจอรี่จะคล้ายๆกับพอกกี้พิก ตอนที่ intro หลังจากที่สิงโตคำราม ก็จะมีหน้าของทอมมาแทนที่ตัว O และมีเจอรี่ร่วงหล่นมาที่ตัว Y ถือว่าเป็นทอมเจอรี่ในเวอร์ชันของโจนนั่นเองครับ เวอร์ชันที่ 4 คือ Tom and Jerry Show ในปี 1975 ถึงปี 1977 เป็นฝีมือกำกับของฮันนาบาเบร่าอีกเช่นเคย ทอมแอนด์เจอรี่ได้กลับมาสู่ทีวีโชว์อีกครั้งในชื่อ Tom and Jerry Show มีจำนวนตอนทั้งหมด 48 ตอน ตอนละประมาณ 7 นาที เริ่มมีการจำกัดความรุนแรงให้เด็กดู และลดความโหดร้ายลงครับ โดยในเรื่องจะลักษณะว่าทอมเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจอรี่ มีการเดินสองขาแบบมนุษย์จริงๆ และร่วมมือกันจัดการศัตรูมากกว่าจะวิ่งไล่กัน และที่สำคัญเจอรี่เวอร์ชันนี้มีโบผูกสีแดงเพิ่มมาด้วย และมีการนำมาฉายช่อง Cartoon Network ซ้ำอีกด้วยนะครับผม เวอร์ชันที่ 5 เป็นเวอร์ชันของ Filmation Studio ในปี 1980 ถึงปี 1982 ผมก็ยังไม่เกิดอยู่ดีนะครับ ทั้งสองได้กลับมาในซีรีส์อีกรอบในลักษณะการ์ตูน comedy นะฮะการ์ตูนตลก คราวนี้ก็มีตัวละครแบบหมาดรูปี้หรือว่าบาร์นี่เดอะแบร์รวมถึงเจ้าบูลด็อกสไปค์เข้ามาอีกด้วยนะครับ แต่ character design ค่อนข้างฉีกไปจากเดิมมาก การดำเนินเนื้อเรื่องจะเป็นแบบต้นฉบับที่เคยวิ่งไล่กันแบบเวอร์ชันอดีต และสังเกตว่าลายเส้นหน้าของทอมแอนด์เจอรี่นะฮะมีมุมเหลี่ยมมากขึ้น ดีไซน์ character ก็ดูแปลกตานะฮะดูไม่มีเสน่ห์แบบเวอร์ชันคลาสสิกเท่าใดนักนะครับเวอร์ชันที่ 6 คือ Tom and Jerry Kids ในปี 1990 ถึงปี 1994 นะครับ อันนี้ผมก็เริ่มมีม้วนวิดีโอแล้ว เป็นเวอร์ชันเด็กของทอมแอนด์เจอรี่ คือในช่วงนั้นเนี่ยการ์ตูนฝรั่งก็จะมีเทรนด์ที่แบบทำให้ตัวละครเนี่ยกลายเป็นเด็กลงนะครับทอมแอนด์เจอรี่ก็เลยตามเทรนด์นี้ด้วย เป็นลักษณะการ์ตูนรายสัปดาห์ character ทุกตัวก็จะดูหดไปหมดนะครับ รวมไปถึงแมวสาวที่ทอมหลงรักด้วย ทอมนะมีการวิ่งไล่กันและมีความรุนแรงอีกเช่นเคยครับ หมาดรูปี้กับริปเปิลลูกของเขา รวมถึงสไปค์กับไพก็เป็นตัวละครรับเชิญหรือว่า cameo อีกด้วย และเวอร์ชั่นเด็กเนี่ยก็มีการพูดคุยเหมือนมนุษย์มากขึ้นจะไม่เป็นการ์ตูนใบ้แบบเวอร์ชันคลาสสิกอีกต่อไปแล้วนะครับ เวอร์ชันที่ 7 คือเวอร์ชันของ Warner Bros. Tom and Jerry ในปี 2006 ถึงปี 2008 จะเรียกว่าเป็นทอมแอนด์เจอรี่ยุคมิเลเนียมเลยก็ว่าได้นะครับ ซีรีส์ทอมแอนด์เจอรี่ของ Warner Brothers มีทั้งหมด 13 part และแน่นอนว่าพวกเขากลับมาในรูปแบบวิ่งไล่กันอีกเช่นเคย และต่อมาก็คือ Warner Brothers Tom and Jerry Show เวอร์ชันปัจจุบัน หลังจากที่ฉายซ้ำใน Cartoon Network หลายต่อหลายรอบ เหมือนว่าจะไม่มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับทอมแอนด์เจอรี่อีกแล้ว จนกระทั่งปี 2014 Warner Brothers ได้นำทั้งสองกลับมาอีกครั้ง และมีซีซั่น 2 ในปี 2015 ก่อนที่จะครบรอบ 75 ปีของทอมแอนด์เจอรี่ครับ ตอนนี้ก็เกิน 80 ปีเข้าไปแล้ว แต่ว่าทอมแอนด์เจอรี่โชว์เนี่ยนำเสนอเป็นรูปแบบ Flat Animation เป็นลักษณะ Flat Design และฉายมาถึงปัจจุบันครับ และมีตัวอย่างการ์ตูนใน YouTube อย่างเป็นทางการของ Warner Brothers ตัวอย่างก็จะมีบอกว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างกับทอมแอนด์เจอรี่คู่นี้นะครับ แต่ตรงๆนะลายเส้นแบบใหม่เนี่ยดูแล้วขาดเสน่ห์แบบคลาสสิกอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มันไม่มีแรงเงาแล้วก็ชีวิตชีวาแบบแปลกๆครับ เพราะมันไม่ใช่เวอร์ชันของวิลเลียมฮันนากับโจเซฟบาเบร่าและลุงจีนไดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเสน่ห์ขาดไปเยอะเลยแหละครับท่านผู้ชมครับ และนอกจากซีรีส์ตอนสั้นแล้วทอมแอนด์เจอรี่ก็ยังมี เดอะมูฟวี่อีกด้วย ซึ่งก็มีมากมายหลายตอน แต่ผมยังไม่ได้ดูทุกตอน เอาไว้ยกยอดไปคุย เดอะมูฟวี่ตอนที่ผมดูจบแล้วนะครับผม และเพื่อนๆสามารถกด sub กดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบการอัปเดตจากแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ